สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สวัสดี FC ของหมอลำไก่น้อยครับ อยู่กับการเปลี่ยนรูปแบบนะครับ ผมเปลี่ยนสีผมนิดหน่อย ต้องขออภัย FC นำเด้อครับพี่น้องครับผมเนาะ เบิ่งให้เป็นความบันเทิงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หลังบ้านของหมอลำไก่น้อยครับ ซึ่งหลังนี้นะครับพี่น้องผมครับ ที่จะทุบประตูนะครับ ที่เคยบอกไว้ในคลิปนะครับ ที่จะทุบประตูออกมาแล้วเฮ็ดถนน เพื่อออกมานั่งชิวๆนะครับ เพื่อข้างในมันวุ่นวายหลาย กับพอได้มานั่งชิวๆครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ นี่คือบรรยากาศหลังบ้านของหมอลำไก่น้อยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดติดตามให้หมอลำไก่น้อยนำ อันนี้เป็นป่าชายเลนครับ ที่ผมมักอยู่แบบธรรมชาติครับพี่น้อง เข้ามาแล้ว ฝากกดติดตามให้หมอลำไก่น้อยนำเด้อพี่น้องเด้อครับผมเนาะ ช่องหมอลำไก่น้อยคนร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งทุกครั้งเฮาก็มีแต่อยู่หลังเวทีครับ แต่ว่าคลิปนี้เฮามาอยู่บรรยากาศแบบบ้านๆเฮาครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้องเนาะ ปลอดโปร่ง นี่ครับ ผมสิเจาะกำแพงตรงนี้นะครับ ออกมา เพื่อมานั่งอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้อง นั่งชิวๆ นั่งแบบธรรมชาติ เอาแมคโครมาคุ้ยครับพี่น้อง เคลียร์ทาง เพื่อให้มันสะอาดสะอ้าน นี่นะครับ เบิ่งครับ ตอนนี้ก็เป็นป่าชายเลน งามครับ บรรยากาศดี ครับ ผมว่ามันเหมาะสำหรับธรรมชาติครับพี่น้อง บ่มีอิหยังดีเนาะ บ่มีพิษมีภัยดีพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นตาอยู่ครับ หลังน้อยๆ บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง นี่นะ อันนี้เป็นหลังบ้านของผมครับพี่น้อง ก็สิเจาะออกมา เฮ็ดประตูกันน้ำท่วมพร้อม ให้พี่ให้น้อง ที่คิดฮอดทีมงานหมอลำไก่น้อยนะครับ ปกติผมสิมีแต่ถ่ายคลิปหลังเวที มีงานใหญ่หลายหลายๆงานที่ผมพลาดนะครับ บ่มีโอกาสได้ถ่าย เพราะว่าผมก็ยากครับ ทั้งเวที ทั้งคนส่วนหลายครับพี่น้อง ทั้งทีมงาน ทั้งนักร้อง ทั้งหางเครื่อง ทั้งนักดนตรีนะครับพี่น้อง วุ่นวาย ก็บ่ได้ว่าวุ่นวาย แต่ว่ามันบ่ว่างนะครับ นี่นะครับ หลังบ้านผมตรงนี้นะ ก็สิพาให้ช่างพาออกมาครับพี่น้อง พาออกมา เพื่อเฮาก็สิได้มานั่งอยู่แถวบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวแพนกล้องให้พี่น้องได้เบิ่ง เป็นป่าชายเลนนะครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศดีครับ นั่งชิลๆครับ มันเงียบดีครับ หลังบ้านนี่มันบ่มีหยังเลยครับ โอ้ บรรยากาศ สุดยอดเลย ผมมักแบบอยู่บ้านๆจั่งซี้ครับพี่น้อง แล้วก็แพนมาให้เบิ่งฝั่งพี้ครับ ฝั่งพี้เป็นที่ผมเอาแมคโครมาเคลียร์ออกนะครับ ให้บรรยากาศมันสบายๆ เป็นป่าชายเลน เป็นอยู่เนี่ย ขอแพนกล้องนิดหน่อย บรรยากาศดีครับพี่น้อง ตอนนี้ คือว่าทุกคนก็อยู่แต่ในเมืองครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศอยู่ในเมืองของเรา มาอยู่แบบจั่งซี้ก็ดีครับพี่น้อง บ่มีหยังดี บ่ต้องคิดอิหยังมากมาย ขอแต่เฮาแบบ ที่ว่าจิตใจมันอยู่แบบพอเพียง ปลาหลายครับตรงนี้ครับ เป็นป่าชายเลน แต่ผมบ่ฮู้ว่าเป็นที่ไผครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นที่สาธารณะครับ แต่ว่าเขาบ่ทันเฮ็ดอิหยัง ที่ของเทศบาล ตรงนี้ผมก็เคยมาใส่เบ็ดแต่หยังก็ถือว่ามีอยู่ครับ ปูปลาพอได้แก่อยู่ นี่ครับบรรยากาศก็สินั่งกันนำหมู่นี้แหละครับ เอาเก้าอี้หยังมานั่งกัน เวลาทีมงานมาหลายโสเหล่กันในหลังบ้าน อยากเฮ็ดหยังเฮาเฮ็ด เงียบดีครับผมว่า ทางก็ขี่รถเข้ามาครับ ผมขี่เข้ามาพู้นพี่น้อง อีกบ่จักกี่มื้อก็สิเป็นเดือนหน้าแล้วพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 15 ครับ มื้ออื่น 16 หวยออก ทุกคนเข้ามาเบิ่งคลิปผมก็ขอให้ดวงดีสุผู้สุคนเด้อครับผมเนาะ ถืกรางวัลใหญ่ๆ กันสุผู้สุคน ความหวังคนจนก็คือนี่แหละพี่น้อง อยากร่ำอยากรวยตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวพาย่างมาเบิ่งครับพี่น้อง บรรยากาศดี อยู่ตรงนี้คือมีเสียงนก เสียงหยังทุกอย่างครับพี่น้อง บรรยากาศดีหลาย นี่เป็นบรรยากาศหลังบ้านของหมอลำไก่น้อยคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ฝากช่องนำเด้อครับเด้อพี่น้อง ปกติเห็นผมในสภาพเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดตามคอนเทนต์อยู่ครับ ผมสีทอง <laughs> ผมสีแดง เบิ่งคลิปต่อไปนะครับ ฝากคลิปนำพี่น้องเนาะ เข้ามากดซับสไครบ์ กดหยังให้ผมนำครับพี่น้อง กดไลค์ให้นำเด้อครับพี่น้อง ฝากช่องเด็กน้อยบ้านนอกครับ จักช่องหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ช่องคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับหลังบ้าน โอ้ ตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ตอนเช้าๆ อยู่กับป่ากับธรรมชาติครับพี่น้อง เฮาก็บ่ต้องไปสุงสิงอิหยังมากมายครับพี่น้องเนาะ ผมอยู่ในเมืองจริงครับ ชีวิตผมอยู่ในเมือง ผมอยู่ที่พัทยาครับ แล้วก็ชลบุรี มีงานก็แถวนี้แหละครับ แถวชลบุรีแถวนี้ งานหมอลำ งานขึ้นบ้านใหม่ งานลำซิ่ง งานหยังนี่ครับ ผมไปหมดแล้วครับ งานผับ งานบาร์ แล้วก็ไปอยู่บ้านเฮา ไปที่บ้านเฮาก็ไปที่นครราชสีมาครับ หรือว่าสิไปที่อำนาจ ไปหาอาจารย์ดุยนะครับ หรือว่าสิไปที่ร้อยเอ็ดนะครับ ไปหาพี่สาวผมอยู่ร้อยเอ็ด ก็งานก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่จองไว้ หมอลำไก่น้อยก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกเจ้าภาพเจ้าเก่า ทั้งเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่ครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง เบิ่งครับหลังบ้านผม โอ้ ชิลๆ ครับพี่น้องเนาะ ผมก็เอาแมคโครมาเคลียร์ครับพี่น้อง เพื่อให้ FC เพื่อให้ทีมงานเพิ่นมาเยี่ยมมายามครับพี่น้องเนาะ ดีครับ บ่ต้องอิหยังมากมายครับ เราอยู่กันแบบพอเพียง อยู่แบบบ้านๆ ครับพี่น้องเนาะ บ่ต้องคิดหยังกันเยอะแยะเลย บรรยากาศสบายๆ ครับพี่น้อง ฝากคอมเมนต์ดีๆ นำนะครับเด้อพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม มันอยู่ที่คำว่าติดตามนะครับ กดติดตามให้ผมนำครับพี่น้อง ซึ่งวันสิ้นเดือนนี้ผมว่าสิมีโปรเจกต์ใหญ่ครับพี่น้อง แต่ผมจะเบิ่งก่อน ถ้ามีโอกาสนะครับ ไปขึ้นเวทีใหญ่ของเพิ่น เดี๋ยวเบิ่งนะครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด โอ้ หันใจอิ่มเต็มปอดครับพี่น้อง เรามาอยู่กันตรงนี้นะครับ บรรยากาศสบายๆ เบิ่งครับพี่น้อง หายากครับ บรรยากาศบ้านๆ เฮา เป็นป่าชายเลน เป็นสระน้ำพี่น้อง อยากกินปูกินปลาก็หาได้ครับ จวดๆ เลย บ้านเฮาตอนนี้ก็บ่มีหยังดอกครับพี่น้อง อยู่ที่บ้านนอกเฮาเนาะ เงินมันก็ใช้ง่ายแต่มันหายากครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทีมงานผม งานก็ถือว่าบ่อยครับพี่น้อง งาน แต่ว่ามันก็บางครั้งก็มีการพัฒนานะครับ ผมก็จะปรับเปลี่ยน ว่าสิเป็นเครื่องเสียง เป็นเวทีนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบตามยุคตามสมัย ตอนนี้ผมก็มีการเปลี่ยนมิกเซอร์นะครับ มาเป็นจากอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลนะครับพี่น้อง กำลังสิว่าอยากได้เสียงกลางเป็นแฝนนะครับ เดี๋ยวลองดูเบิ่งก่อน เบิ่งงวดนี้ล่ะ มันจะเป็นแบบใด นี่นะครับ หลังของหมอลำไก่น้อยเนี่ย พาไปเบิ่งนี่ ถ้าผมเฮ็ดตรงนี้ เฮ็ดออกมาครับพี่น้อง เฮาต้องการความแบบว่า บางครั้งอยู่ในข้างในมันวุ่นวายแฮงครับ อันนี้เป็นกำแพงแดนนะครับ เป็นในหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นถนนนะครับ ถนนสาธารณะนะครับ มันก็หายากครับ นี่คือหลังผมครับ นี่ครับ หลังของหมอลำไก่น้อย นี่กำแพงบ้าน ผ่าคือผ่านี่แหละครับ ให้ช่างมาเบิ่งแล้ว เขาเจ้าแจ้งงบให้เบิ่งแล้วครับ ว่าผ่าแบบใด เฮ็ดประตูออกมาแบบใดนะครับ มันก็นั่งนำหมู่นี้ได้ครับ อันนี้ นี่ครับ นั่งนำหมู่นี้สบายเลย นั่งสบายๆ ชิลๆ นะครับ นั่งเล่นนั่งหยัง เฮากับพี่น้องมาหามันก็ง่ายครับพี่น้องเนาะ สุดท้ายท้ายสุดนี่ฝากพี่ฝากน้องเด้อครับผมเนาะ ผู้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้ว ขอให้อยู่แดงมีฮี มีดีมีแฮง ถูกหวยรวยเบอร์มื้ออื่น สุผู้สุคนนะพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับผม ฝากกดติดตามให้นำเลยครับเด้อครับ ในช่องหมอลำไก่น้อยคนร้อยเอ็ดนะครับผม ขอบคุณครับ